สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูสา ในวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สาระที่ 1 พระพุทธศาสนา หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา การทำความดี 2 วันนี้นะคะ ครูสาจะพานักเรียนนะคะ มาเรียนรู้หลักธรรม เรื่องอัฏฐสามกตัญญูกตเวทีต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม และมงคล 38 การทำความดี หมายถึงการปฏิบัติตนที่ถูกต้อง เหมาะสม เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข หลักธรรมที่ส่งเสริมการทำความดีได้แก่ เบญจธรรม สติสัมปชัญญะ สังคหวัตถุ 4 คฤหัสถธรรม 4 วันนี้นะคะ หลักธรรมที่เราจะเรียนเพิ่มเติมต่อจากชั่วโมงที่แล้วก็คือ อัฏฐสามกตัญญูกตเวทีต่อชุมชน และสิ่งแวดล้อม และมงคล 38 หลักธรรมแรกนะคะ อัฏฐสามคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่จะสามารถทำได้ มี 3 ประการ 1. อัตตัตถะ อัตตัตถะคือ ประโยชน์ส่วนตน ซึ่งเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิต ทำให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ เช่น นักเรียนอยู่ในวัยเรียน ควรตั้งใจเรียนหนังสือ เพื่อนำไปประกอบอาชีพในภายภาคหน้า และไม่สร้างความเดือดร้อนให้สังคม 2. ปรัตถะ ปรัตถะคือประโยชน์เพื่อผู้อื่น เป็นการบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือสังคม เช่น ดูแลและเลี้ยงดูพ่อแม่ ยามแก่ชรา การบริจาคสิ่งของเพื่อการกุศล ทำประโยชน์แก่ชุมชนที่อยู่อาศัย 3. อุภยัตถะ อุภยัตถะคือ ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เป็นการรู้จักเกื้อกูล ทั้งประโยชน์ส่วนตน และประโยชน์ของผู้อื่น เช่น โรงเรียนสอนนักเรียนให้มีความรู้ นักเรียนก็ควรนำความรู้กลับไปรับใช้สังคม หลักธรรมข้อต่อมาคือกตัญญูกตเวที ต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม ความกตัญญูกตเวทีคือ การตอบแทนสิ่งที่มีบุญคุณ หรือให้ประโยชน์ต่อเรา ผู้ที่มีความกตัญญูจะได้รับการยกย่อง สรรเสริญ และประสบแต่ความเจริญรุ่งเรือง นักเรียนในฐานะที่ได้ประโยชน์จากโรงเรียน วัด และชุมชน ก็ควรที่จะตอบแทน หรือกตัญญูต่อชุมชนที่เราอยู่อาศัยนะคะ ด้วยการรู้จักรักษาสาธารณสมบัติของชุมชน รักษาความสะอาด และช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน เช่น ในชุมชนของเราก็จะมีวัด โรงเรียน ป่าไม้ แหล่งน้ำ ก็ให้รู้จักคุณค่า ใช้อย่างรักษา เพื่อให้คนรุ่นต่อไปได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ ในภาพเป็นการแสดงความกตัญญูต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม ด้วยการช่วยกันดูแลรักษา ทำความสะอาดชุมชนให้น่าอยู่ หลักธรรมต่อมาคือมงคล 38 มงคลชีวิตหมายถึง ทางให้บรรลุถึงความเจริญ ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติ มีทั้งหมด 38 ประการ ในชั้นนี้ นักเรียนจะได้ศึกษา 3 ประการได้แก่ 1. รู้จักให้ คือ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละ แบ่งปันสิ่งของ ตลอดถึงการให้ความรู้ และการแนะนำสั่งสอน เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ด้วยความเต็มใจ เช่น พ่อแม่ให้การอบรมเลี้ยงดูบุตร ครูให้การศึกษาแก่ศิษย์ การเป็นผู้ให้ทำให้เกิดความสงบสุข ทั้งผู้รับและผู้ให้ 2. พูดจาไพเราะ คือการพูดจาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ อ่อนหวาน พูดแต่สิ่งที่ดีนะคะ ไม่พูดคำหยาบ หยาบคาย ก้าวร้าว พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เหมาะกับกาลเทศะ เป็นการพูด เพราะการพูดเป็นบันไดขั้นแรกที่จะเป็นการสร้างสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะคะ 3. อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีคือ อยู่ในที่สะอาด เดินทางไปมาสะดวก อากาศดี เป็นแหล่งชุมชนที่มีคนดี มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีศีลธรรมเสมอ อาศัยอยู่ไม่ใกล้กับแหล่งอบายมุข มีวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน และก็ให้การอบรมสั่งสอนศีลธรรมที่ดีงาม อย่างในชุมชนของเรานะคะ ก็จะมีวัด ตั้งอยู่ใกล้ๆ ค่ะ วันนี้นะคะครูมีกิจกรรม โอวาท3 การทำความดี นักเรียนสามารถศึกษาได้จากหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน พระพุทธศาสนา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ใบงานเรื่องหลักธรรมโอวาท3นะคะ ก็จะมีอยู่2หน้า ครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบงาน หรือสามารถทำลงในสมุดได้นะคะ แล้วพบกันในบทเรียนครั้งต่อไป ขอบคุณค่ะ